อันตรายจากยุคบรรพกาลนะครับอย่างเหล่าอสูรร้ายนั้นก็นับได้ว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่แผ่นดินญี่ปุ่นมาอย่างนานนับพันปี อันมีจุดกำเนิดนะครับมาจากชายผู้เป็นเจ้าแห่งอสูรเพียงหนึ่งเดียว อย่างตัวของมุซันเพียงเท่านั้นครับแต่ว่ากลับมีอสูรบางตนที่เขานั้นไม่สามารถควบคุมหรือบงการอะไรได้ และกลายมาเป็นศัตรูกับตัวของมุซันไปในที่สุดเพราะงั้นวันนี้พวกเราทางทีมของ Anidex เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปดูกันครับว่ามีอสูรตนไหนกันบ้าง ที่ไม่ได้ถูกมุซันควบคุมอยู่ครับ
手違いではないでしょうか。うまく生きられないように見える。私の血を大量に与え続けるとどうなると。
อย่างที่เพื่อนๆหรือแฟนอนิเมะดาบพิฆาตอสูรนั้นเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าอสูรทุกตัวภายในเรื่องเนี่ยล้วนเกิดขึ้นมาจากเลือดของมุซันและถูกมุซันนั้นควบคุมอยู่ด้วยคำสาปเลือดของเขานั่นเองครับแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วภายในเนื้อเรื่องเองนะครับก็ยังมีอสูรบางกลุ่ม หรือบางคนที่สามารถหลุดรอดจากคำสาปของมุซันไปได้ด้วยซึ่งว่าเขานั้นเป็นใครกันเนี่ยรวมไปถึงหลุดรอดจากการควบคุมของมุซันได้ยังไงเดี๋ยววันนี้พวกเรามาหาคำตอบกันครับซึ่งก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้นั้นจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสาระสำคัญ spoil เนื้อเรื่องดาบพิฆาตอสูรซึ่งจะรวมไปถึงตอนท้ายของเรื่องราวเลยเพราะงั้นถ้าเกิดใครไม่อยากโดน spoil ส่วนไหนเนี่ยก็สามารถหลีกเลี่ยงคลิปนี้กันไปได้ก่อนเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอสูรตนไหนบ้างที่ไม่ได้ถูกมุซันควบคุมครับ
話は終わりだ。
แต่ก่อนที่เรานั้นจะไปดูกันครับ เราก็อยากจะพาเพื่อนๆนั้นไปโลดแล่นในโลกของเกมแนว Action RPG patch ใหม่อย่าง Honkai Impact สาม patch เวอร์ชัน เจ็ดจุดหก ที่ครั้งนี้เขามาอัปเดต พร้อมกับเนื้อเรื่องใหม่ๆ บอสใหม่ที่จุใจตอนรับซัมเมอร์ครับ ทั้งฉากแอนิเมชันแบบใหม่ของเหล่าบอสที่อลังการงานสร้างกันมากขึ้น พร้อมกับเนื้อเรื่องสุดเข้มข้น ที่จะทำการสับขาหลอกเราเหล่าคนเล่นนะครับที่มากันภายใต้คอนเซปต์การหลอกลวงคือการหลอกลวงแม้กระทั่งเทพเจ้าครับแม้แค่ชื่อคอนเซปต์และบทนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีอะไรให้เราเนี่ยไปค้นหากันเยอะพอสมควรนะครับหน้าบทนี้จะลงเอยเป็นยังไง หรือมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เหตุการณ์บางอย่างนะครับจะได้ถูกเฉลยปมออกมาใน patch นี้ยังไงเนี่ยก็ต้องรอเพื่อนๆนั้นกลับมาเล่นกลับไปค้นหากันแล้วล่ะครับแถมยังมี battle สูตรใหม่ล่าสุดนะครับของซองเฉวหรือคุณป้าซองสุดแสนน่ารักของเรานั่นเองที่สามารถสร้างความเสียหายทางด้านกายภาพ และใช้คาถากลไกในการต่อสู้สุดสวยงามได้อีกด้วยแอนิเมชันเนี่ยก็อลังการใช้ได้เลยนะครับหรืออยากจะให้ตัวละครนี้เก่งขึ้นก็สามารถ Evolution นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้ทุกท่วงท่าการโจมตีได้เช่นกันครับนอกจากนั้นแล้วกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่นะครับอย่าง HoYoFest สองพันยี่สิบสี่ นั้นก็กำลังจะมาถึงแล้วด้วยทั้งในแบบออฟไลน์แบบ on ground นะครับแล้วก็ออนไลน์อีกด้วยตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบแปด สิงหาคมนี้เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันครับที่ บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น ห้า นะครับสามารถเข้าไปจอยกิจกรรมกันได้แถมถ้าเกิดในเกมเนี่ยก็ยังสามารถใส่โค้ดตามที่เราขึ้นไว้ให้นะครับเพื่อรับการ์ดทดลองชุดระดับ S จูเวีย Deception Shadow Dimmer และรับ Asteroid นะครับในเกมอีก สอง พันแปดร้อยแปดสิบแปด อันอีกด้วยนะยังไงเนี่ยอย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะครับกับ patch เจ็ดจุดหก ของ Honkai Impact สาม ไว้เจอกันครับ
ごめんね、クコおばさん。あんたも死ぬのが怖いみたいだね。
แต่ก่อนที่เรานั้นจะไปดูกันครับว่ามีอสูรตนไหนบ้างที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของมุซันแล้วเราคงจะต้องพาเพื่อนๆนั้นมาดูกันก่อนแหละครับว่าเจ้าการควบคุมหรือคำสาปเลือดของมุซันเนี่ยมันคืออะไรกันบ้างรวมไปถึงทำงานกันแบบไหนโดยคำสาปของมุซันนั่นเองครับก็จะเป็นพลังที่อยู่ภายในเลือดของเขาซึ่งจะส่งต่อกันมานะครับผ่านทางเลือดของมุซันเท่านั้นให้กับอสูรซึ่งก็น่าจะเป็นอสูรเกือบทั้งหมดภายในเรื่องนั่นแหละครับก็อย่างที่พวกเรานั้นเองได้รับรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเลือดของมุซันนั้นถ้าสามารถปรับร่างกายให้เข้ากันได้แล้วคนเหล่านั้นนะครับก็จะกลายเป็นอสูรและได้รับพลังเหนือมนุษย์มาแต่นั่นก็ทำให้ว่าเขานั้นได้รับคำสาปไปด้วยพร้อมๆกันโดยคำสาปนั้นก็เป็นเครื่องการันตีที่ทำให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับมุซันนั้นไม่รั่วไหลออกไปนั่นเองครับซึ่งมันก็จะทำงานก็ต่อเมื่อมีอสูรตนไหนก็ตามครับที่เอ่ยถึงชื่อมุซันหรือสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับมุซันนั่นแหละครับมันก็จะทำให้เซลล์ของมุซันภายในร่างกายของอสูรตรงนั้นเกิดอาการเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วแบบอัตโนมัติจนทำลายเจ้าของร่างในเวลาไม่นานในที่สุดซึ่งตัวของมุซันเองครับก็สามารถควบคุมให้คำสาปนั้นเกิดขึ้นมาได้เลยนะเพื่อจัดการกับเหล่าอสูรที่เขาต้องการได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงระยะทางกันเลยล่ะครับเพราะยังไงซะตัวของมุซันก็มีความสามารถในการอ่านความคิดรวมไปถึงรับรู้ได้ถึงอสูรทุกตัวที่เกิดมาจากตัวเขาอีกด้วยนั่นเลยทำให้อสูรทุกตัวนั้นเสมือนว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของมุซันโดยสมบูรณ์แบบนั่นเองครับถึงแบบนั้นแล้วก็ยังมีอสูรที่หลุดพ้นจากการควบคุมของมุซันได้อยู่บ้างโดยที่เรานั้นจะไปดูหลังจากนี้นั่นแหละครับ
長く生きられないように見えるか。
มาเริ่มกันที่ตัวละครแรกอย่างเนซึโกะกันก่อนเลยสำหรับเธอคนนี้นะครับอย่างที่เราได้รับรู้ว่าเป็นอสูรที่แข็งแกร่งมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับโดยที่ไม่ต้องกินมนุษย์แถมยังสามารถมีชีวิตอยู่ภายใต้แสงอาทิตย์ได้อีกด้วยนั่นเลยทำให้เนซึโกะนั่นเองครับเป็นอสูรที่พิเศษมากที่สุดภายในเรื่องเลยก็ว่าได้และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวของเนซึโกะเนี่ยไม่ได้รับผลจากคำสาปครับอีกทั้งยังหลุดพ้นจากการควบคุมของมุซันได้อีกด้วยนั่นเลยทำให้เนซึโกะนั้นนะครับไม่ได้รับอันตรายหรือถูกตามตัวจากมุซันนั่นเองครับแต่เรื่องการที่ตัวของเนซึโกะนั่นเองครับสามารถหลุดพ้นจากคำสาปมาได้ยังไงเนี่ยก็ไม่ได้มีการบอกเหตุผลไว้ชัดเจนนะครับแถมยังไม่เคยมีการกล่าวถึงนะครับจนกระทั่งเรื่องราวของดาบพิฆาตอสูรนั้นได้จบลงไปอีกด้วยซึ่งหลายๆคนนั้นอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าไม่ใช่เพราะตัวของอุโรโกะดาคิซาคอนจิหรือเปล่าที่ช่วยตัวของเนซึโกะไว้แต่เอาจริงๆแล้วตัวของคุณลุงอุโรโกะดาคิเนี่ยก็เป็นคนนะครับที่ทำให้สติปัญญาของเนซึโกะนั้นกลับมารวมไปถึงทำให้เธอนั้นมองมนุษย์ทุกคนนั้นเป็นครอบครัวมากกว่าครับซึ่งในระหว่างที่เนซึโกะหลับในช่วงที่ทันจิโร่ฝึกอยู่นั่นเองครับอุโรโกะดาคิก็ได้ทำการสะกดจิตเธอไปด้วยทีละเล็กทีละน้อยเพื่อทำให้ตัวของเนซึโกะนั้นไม่ดุร้ายเหมือนกับอสูรทั่วๆไปครับนั่นเลยทำให้เรานั้นจะเห็นได้ว่าเนซึโกะนั้นสามารถเข้ากันได้กับมนุษย์คนอื่นๆได้เป็นอย่างดีเลยเป็นเหตุผลนะครับของการที่เนซึโกะนั้นหลุดพ้นจากการควบคุมของมุซันมาได้เนี่ยแม้ว่ามันจะไม่มีเหตุผลรองรับชัดเจนนะครับและกลายเป็น plot hole ของเรื่องราวเนซึโกะไปในที่สุดซึ่งมันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้หลายทฤษฎีเหมือนกันนะครับที่พอจะรองรับว่าตัวของเนซึโกะนั้นหลุดพ้นมาจากคำสาปของมุซันได้อย่างไร ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าความพิเศษทางสายเลือดคามาโดะก็เป็นไปได้ครับเพราะเราจะเห็นได้ว่าเนซึโกะนั้นนะครับเป็นอสูรเพียงตนเดียวที่สามารถอยู่ภายใต้แสงอาทิตย์ได้อีกทั้งตอนท้ายนะครับที่ทันจิโร่นั้นได้กลายมาเป็นอสูรเขานั้นก็ยังสามารถเอาชนะแสงอาทิตย์ได้ภายในระยะเวลาไม่นานอีกด้วยซ้ำนั่นเลยทำให้คาดได้ว่าภายในสายเลือดของตระกูลคามาโดะนั้นน่าจะมีความสามารถที่แข็งแกร่งกว่าเลือดของมุซันพอสมควรทำให้เมื่อเลือดของทั้งสองคนนั้นรวมกันแล้วครับก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่สามารถตกอยู่ภายใต้คำสาปของมุซันได้นั่นเองและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเนซึโกะนั้นหลุดพ้นจากคำสาปของมุซันด้วยวิธีไหนยังไงคอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยนะครับเผื่อมีทฤษฎีตัวไหนที่น่าสนใจนะครับมาแชร์ให้พวกเราฟังนั่นเอง
何この圧迫、威圧感。
ต่อมาคนที่สองก็คือตัวของทามโยะนั่นเองครับสำหรับเธอคนนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอสูรอีกหนึ่งตนนะครับที่เป็นคีย์หลักสำคัญของเนื้อเรื่องครับถึงแม้ว่าตัวของเธอนั้นจะไม่ค่อยมีบทบาทกันสักเท่าไหร่ในช่วงแรกแต่เรานั้นจะเห็นได้เลยแหละครับว่าตัวของเธอนั้นมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการกำจัดเจ้าอสูรอย่างมุซันลงไปให้ได้ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับซึ่งในอนิเมะตอนล่าสุดนั้นก็ได้มีการกล่าวถึงเรื่องแรงจูงใจของทามโยะออกมาแล้วว่าเพราะอะไรเธอถึงเคียดแค้นมุซันขนาดนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนที่เธอป่วยหนักจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดทามโยะก็ได้พบเข้ากับมุซันเข้าแล้วก็ตามปกติแหละครับที่มุซันนั้นจะหยิบยื่นข้อเสนอให้ว่าจะช่วยเปลี่ยนให้ทามโยะนั้นกลายเป็นอสูรเพื่อกลับมาแข็งแรงตามเดิมแน่นอนแหละครับว่าทามโยะนั้นได้รับความช่วยเหลือนั้นเอาไว้เพราะว่าเธอนั้นอยากจะอยู่กับสามีและลูกๆของเธอนั้นให้นานกว่านี้แต่สิ่งที่ทามโยะไม่รู้เลยก็คือหลังจากที่เธอนั้นได้กลายเป็นอสูรแล้วตัวของเธอนั้นนะครับก็ต้องกินมนุษย์เป็นอาหารนั่นมาเลยทำให้เธอนั้นนะครับลงมือสังหารสามีและลูกสุดที่รักด้วยมือของเธอเองซึ่งมันก็ทำให้ทามโยนั้นนะครับเคียดแค้นตัวของมุซันเสมอมาที่ทำให้เธอนั้นนะครับกลายเป็นตัวตนที่ชั่วร้ายแบบนี้แต่ด้วยความที่เธอเองครับไม่ต่างอะไรจากอสูรคนอื่นๆเพราะว่าตกอยู่ภายใต้คำสาปของมุซันเหมือนกันทำให้ท้ายที่สุดนะครับเธอก็ได้อดทนอยู่แบบนั้นอยู่เรื่อยๆแถมดูเหมือนว่ามุซันนั้นจะให้ตัวของทามโยะเนี่ยเป็นอสูรใกล้ชิดของเขาอีกทีนึงแล้วนะอ่ะและทีนี้ทำไมตัวของทามโยะถึงได้หลุดรอดจากการควบคุมของมุซันมาได้มันก็คงจะต้องย้อนไปยุคนะครับในช่วงเริ่มมีการปรากฏตัวของผู้ที่สามารถต่อกรกับอสูรได้อย่างสูสีแน่นอนแหละครับว่าจะเป็นใครไม่ได้นอกจากตัวของโยริอิจิซึกิคุนิโดยตัวของเขานั่นเองครับได้มีโอกาสในการต่อสู้กับตัวของมุซันและทามโยะด้วยซึ่งผลการต่อสู้นั้นก็ทำให้มุซันนั้นเกือบจะตายกันเลยทีเดียวแต่เขาเนี่ยก็ได้ทำการหลบหนีไปโดยทำการแยกชิ้นส่วนของตัวเองออกมานับพันชิ้นทำให้โยริอิจินั้นนะครับไม่สามารถกำจัดชิ้นส่วนทั้งหมดลงไปได้ในตอนนั้นทามโยะเองนะครับก็ได้แสดงท่าทีผิดหวังและโกรธแค้นอย่างมากที่มุซันนั้นรอดชีวิตไปได้ถึงขั้นที่ตัวเองนั้นนะครับได้พูดชื่อของมุซันออกมาเลยแต่นั่นมันก็ทำให้ทามโยะได้เห็นว่าในตอนนี้ตัวของเธอนั้นไม่ได้ถูกคำสาปเล่นงานแล้วหลังจากเอ่ยชื่อของมุซันไปอาจจะเป็นเพราะว่าในตอนนั้นพลังของมุซันอ่อนแอลงเป็นอย่างมากทำให้ตัวของทามโยะนะครับหลุดออกจากการควบคุมของมุซันไปในตอนนั้นซึ่งหลังจากที่เธอนั้นตระหนักในเรื่องนี้ได้แล้วทามโยะนะครับก็ได้พูดคุยถึงเรื่องของตัวมุซันอีกนิดหน่อยให้โยริอิจิได้รู้ก่อนที่ตัวของเธอนั้นจะได้หลบซ่อนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆรวมไปถึงใช้ความรู้ทางด้านการแพทย์นะครับในการศึกษาค้นคว้าหาวิธีในการกำจัดมุซันลงให้ได้เพื่อล้างแค้นให้กับครอบครัวของเธอซึ่งอย่างที่เรานั้นได้เห็นนะครับว่าตอนนี้ทามโยนั้นก็ได้เริ่มลงมือตามแผนของเธอแล้วแต่สิ่งที่เธอทำนั้นจะส่งผลร้ายแรงกับมุซันขนาดไหนบ้างยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันในภาคต่อๆไปของดาบพิฆาตอสูรกันนะครับ
その罪を償うためにも、私は。
お前とここで死ぬ。
และอีกหนึ่งอสูรนะครับที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของมุซันนั่นก็คือยูชิโร่ครับสำหรับเขาคนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอสูรที่พิเศษมากๆตนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเขานั้นเป็นอสูรเพียงตนเดียวที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากมุซันนะอย่างที่ทุกคนนั้นน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าการเกิดอสูรขึ้นมาได้นั้นมุซันจำเป็นจะต้องแบ่งเลือดของเขาให้กับเป้าหมายหากคนคนนั้นนะครับสามารถปรับตัวเข้ากับเลือดของมุซันได้ก็จะกลายเป็นอสูรเป็นในที่สุดแต่ในกรณีของยูชิโร่นั้นการที่เขานั้นได้กลายมาเป็นอสูรเนื่องจากตัวของทามาโยะนั้นนะครับได้ทำการใช้เลือดของเธอที่มีความเป็นอสูรบวกเข้าไปกับงานวิจัยของเธอที่ทำมาตลอดหลายร้อยปีทำให้ยูชิโร่นั้นนะครับได้กลายเป็นอสูรที่ไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับมุซันและไม่มีคำสาปของมุซันติดตัวมาด้วยนั่นเองครับด้วยเหตุผลที่ยูชิโร่นั้นเลือกจะเป็นอสูรก็เพราะว่าตัวเขานั้นป่วยร้ายแรงด้วยโรคร้ายระยะสุดท้ายทำให้ตัวของยูชิโร่นั้นนะครับเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วแต่ตัวของเขานั้นนะครับก็ได้รับการดูแลรักษาโดยตัวของทามาโยะมาโดยตลอดนั่นเลยทำให้ทามาโยะนั้นตัดสินใจหยิบยื่นโอกาสที่จะกลับมาแข็งแรงให้กับเขาแต่ทามาโยะนั้นก็ได้บอกถึงผลข้างเคียงทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นตามมาทั้งหมดนะครับซึ่งมันก็คือการเป็นอสูรนั่นเองถึงแบบนั้นแล้วยูชิโร่ก็ได้ตัดสินใจที่จะเป็นอสูรเหมือนกับตัวของทามาโยะอย่างเต็มใจและทำให้เขานั้นกลายเป็นเหมือนกับลูกมือและครอบครัวของทามาโยะไปในที่สุดสำหรับยูชิโร่แล้วทามาโยะนั้นเป็นดั่งผู้มีพระคุณนะครับและเป็นคนที่เขานั้นรักมากที่สุดเพราะยังไงซะตัวของทามาโยะนั้นก็เป็นคนที่ทำให้ยูชิโร่นั้นมีชีวิตรอดมาจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้นั่นแหละครับนั่นเลยทำให้ยูชิโร่นั้นเองครับเทิดทูนทามาโยะและช่วยเหลืองานทุกอย่างเพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณของเขาคนนี้นั่นเองแน่นอนว่าการที่พวกเขานั้นนะครับเป็นอสูรนั้นก็ต้องมีความกระหายในมนุษย์อยู่แล้วแต่พวกเขาและทามาโยะนั้นก็ต่างอยู่รอดได้มานะครับด้วยการกินเลือดของมนุษย์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นและพวกเขานั้นก็ได้รับซื้อมาจากคนที่เต็มใจที่จะขายให้เท่านั้นด้วยครับนอกจากนั้นแล้วก็ดูเหมือนว่ามนต์อสูรของยูชิโร่นั้นจะมีพลังแข็งแกร่งมากพอที่จะใช้กับมุซันได้ผลอีกด้วยเป็นไปได้แหละครับว่าถ้าเป็นอสูรที่ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้คำสาปของมุซันหรือไม่ได้ถูกควบคุมโดยมุซันเนี่ยอาจจะมีพลังที่แข็งแกร่งเพียงพอนะครับที่สามารถต่อกรกับเหล่าอสูรจันทราข้างขึ้นหรือแม้กระทั่งตัวของมุซันได้เลยทีเดียวครับถ้าเกิดพูดเป็นอีกนัยหนึ่งนะครับก็เหมือนพลังพวกนั้นนะครับน่าจะสามารถใช้ได้กับมุซันได้โดยตรงเพราะว่าไม่ได้แบบมีการต่อต้านกันทางสายเลือดอะไรกันสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจำนวนอสูรภายในเรื่องนั้นจะมีจำนวนมากมายก็ตามครับแต่อสูรที่หลุดรอดการควบคุมของมุซันมาได้นั้นกลับมีเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้นครับทั้งที่ในยุคของโยริอิจิที่ได้ปะทะกับมุซันเองครับก็น่าจะมีจำนวนอสูรที่ไม่น้อยแต่คนที่เรานั้นพอจะเห็นได้ว่าหลุดออกมาจากการควบคุมของมุซันได้ตอนที่เจ้าอสูรอ่อนแอนั้นก็กลับมีเพียงแค่ทามาโยะเพียงคนเดียวเท่านั้นก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันแหละครับว่าจริงๆแล้วอาจจะมีอสูรที่หลุดพ้นการควบคุมของมุซันคนอื่นอยู่บ้างเหมือนกันนะครับเพียงแต่อาจจะไม่ได้ปรากฏตัวออกมาภายในเนื้อเรื่องก็เท่านั้นเองส่วนในคลิปนี้หากมีข้อมูลตรงไหนขาดตกบกพร่องตกหล่นยังไงเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกพวกเรากันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอบคุณทุกท่านที่ตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
私の血を大量に与え続けるとどうなると。話は終わりだな。
何この圧迫。威圧感。その罪を償うためにも、私はお前とここで死ぬ。